ในส่วนของ Advanced จี ดี พี นะคะ Advanced จี ดี พี ในแต่ละประเทศก็จะมีการเปิดเผย จี ดี พี ของแต่ละประเทศของตัวเองออกมานะคะ จี ดี พี เนี่ยมันหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรอะรายได้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งนะคะก็เป็นค่าคร่าวๆที่จะบอกพวกเราได้ว่าประเทศนั้นนะคะมีรายได้มากขึ้นหรือลดลง มันก็แปลความหมายได้ว่า ถ้ามีรายได้มากขึ้นภาวะเศรษฐกิจของเขาก็เติบโต อาจจะส่งผลทำให้กราฟวิ่งรุนแรงเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะอีกข่าวหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆนะคะ อย่างเช่นนะคะเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมาตอนตีหนึ่งนะคะก็คือเฟดเนี่ยได้มีการประกาศในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนาะ ก็คือเมื่อไหร่นะคะที่เฟดได้มีการออกมาพูดอะไรหรือว่า ประธานของเฟดนะคะนายเจอโรมพาวเวลออกมาพูดอะไรนะคะ มันก็จะส่งผลต่อกราฟเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเฟดเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดนโยบายการเงินนะคะกำหนดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อ ทิศทางของตลาดรุนแรงได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีข่าวอื่นๆมากมายอย่างเช่นนะคะ Federal Fund Rate Unemployment Claim นะคะ อะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่อยากจะบอกนะคะการอ่านข่าวในการเทรดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์ในตลาดทุนหลายคนนะคะเนื่องจากข้อมูลข่าวเนี่ยสามารถมีผลต่อราคาทรัพย์สินของพวกเราได้นั่นเอง อย่าลืมที่จะระมัดระวังในการเทรดนะคะ